โครงงานที่ 6 ไฟกระพริบตามแสงนะครับ อุปกรณ์ไดโอดเปล่งแสง LED แบบกระพริบ7สี 1 ตัว ทรานซิสเตอร์ชนิด NPN เบอร์ C 9013 2 ตัวนะครับ ตัวต้านทานแปลงค่าตามแสง LDR 1 ตัว รางถ่าน 3 โวลต์ ตัวต้านทานคงที่ 1 กิโลโอห์ม 1 ตัวนะครับ นี่ครับผลที่ได้ หลักการและเหตุผลนะครับ ตัวต้านทานแปลงค่าตามแสงเป็นตัวต้านทานแบบหนึ่งที่มีคุณสมบัติพิเศษคือ ค่าความต้านทานจะแปรตามความเข้มของแสงที่ตกกระทบตัวมัน เมื่อมีแสงเข้มสูงมากระทบตัวมันนะครับ จะทำให้ค่าความต้านทานของตัวมันเองลดลง แต่เมื่อความเข้มของแสงลดลง ค่าความต้านทานในตัวมันจะเพิ่มขึ้นสูง สรุปผลการทดลอง จากการทดลองจะเห็นได้ว่าเมื่อใช้ไฟฉายส่องเข้าไปที่ตัวต้านทานค่าแปลง
ทีนี้เนี่ยที่พี่ไฟเอาท่าเต้นเอาออกไปเป็นตามท่าเต้น
LDR จะทำให้ LED 1 ที่เป็นตัวต้านทาน R1 ตามหลักการของวงจรแบบแรงดันทำให้มีแรงดันไบอัสทรานซิสเตอร์
พี่ไฟไม่เอาท่าเต้นนี้แม่งไปเลยเฮีย
Q1 และ Q2 นำกระแสไฟส่งผลให้มีกระแสไฟไหลผ่าน LED แบบกระพริบ7สีทำให้มี
พันวิวอะไรเงี้ย
ไฟกระพริบขึ้นนั่นเองครับ
พันล้านวิวเลย
ขอบคุณครับ